สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับปี 2518 วัดรัตนชัยนะครับวัดจีนนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตาราม หลวงปู่โต๊ะ วัดสุริจิมพีหลวงปู่ดู่วัดสแกปลุกเสกนะครับผม เดี๋ยวจะพูดถึงประวัติการสร้างให้ฟังนะครับผม ประวัติการสร้างก็คือ นะครับ ในเรียนนะครับนุ่มดีนะครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่ดู่นะครับ ท่านใกล้จะเกษียณแล้วตอนนั้นนะครับท่านก็กล่าวว่าจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายนะครับที่บ้านเกิด นะครับเดิมของท่านก็คือ อำเภอ นางบวชบางนางบวชนะครับจังหวัดสุพรรณนะครับ แล้วก็มีวัดเขาใหญ่ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ก็จะ ชำรุดทรุดโทรมไปมากนะฮะท่านก็อยากจะหาเงินไป บูรณะซ่อมแซงนะครับก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับ หลวงปู่ดู่นะครับวัดสแกท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ดู่นะท่านสนิทกับหลวงปู่ดู่ นะหลวงปู่ดู่ก็คิดลิสต์รายชื่อมาเลยนะครับมีพระเกจิดังต่อไปนี้นะครับให้ไปนิมนต์มาทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เลย นะครับเหมือนกับหลวงปู่ดู่ท่านจะเห็นอนาคตนะครับผม ท่านให้นิมนต์นะครับ องค์แรกก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ ที่ท่านเชื่อเข้มขลังเชื่อในเรื่องของความเข้มขลังในพุทธคมนะครับมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลี นะครับองค์ที่สองก็คือหลวงพ่อนอนะครับวัดกลาง นะครับ อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาองค์ที่สามก็คือ หลวงพ่อถิ่นนะครับวัดป่าเลไล นะครับเรารู้จักกันดีนะฮะหลวงพ่อถิ่นท่านก็โด่งดังนะครับวัตถุมงคลท่านก็เรื่องของคงกระพันนะครับ องค์ที่สี่ก็คือหลวงพ่อใหญ่วัดสแกนะครับ องค์ที่ห้าหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โกนขนู นะครับองค์ที่หกนะครับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับองค์ที่เจ็ด นะครับหลวงพ่อเสง นะครับหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนะครับผม องค์ที่8นะครับองค์ที่8ก็ ตอนนี้ นะครับใครๆก็สอหาวัตถุมงคลท่านนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ อย่างลูกค้าผมรายหนึ่งก็มาเช่าวัตถุมงคลที่ร้านก็บอกต้องหาให้หาไว้เพราะว่า เขาเนี่ยเมื่อก่อนล้มละลายนะครับหมดตัวเลยนะครับส่วนสุดท้ายก็ไปซื้อรางวัลลอตเตอรี่ปรากฏว่าถูกรางวัลที่1นะครับตอนหลังก็เลยบอกใช้ชีวิตสมถะ นะครับเพราะเขาเคยลำบากมาเยอะนะครับตอนที่ล้มละลายช่วงนั้น นะครับพระเกจิองค์ที่9ก็คือหลวงพ่อไววัดบางซ้ายนะครับองค์ที่10ก็หลวงพ่อนายนะครับท่านก็โด่งดังในเรื่องของนะครับจิ้งจกสองหาง นะครับเรื่องของตะกรุดคงกระพันอะไรต่างๆองค์ที่11นะครับพระราช สุวรรณโสพลนะครับวัดพนัญเชิง องค์ที่12ก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับรู้จักกันดีนะครับทราบกันดี องค์ที่13ก็หลวงพ่อเฉลิมวัดพญาติการามปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปแล้วนะครับ องค์ที่14หลวงพ่อหวน วัดพุทธไทยสวรรค์ท่านก็โด่งดังเรื่องของ เหล็กไหลนะครับผมพระเหล็กไหล องค์ที่14ไปแล้วนะฮะองค์ที่15หลวงพ่อปวงนะครับ วัดขุนทิพย์ องค์ที่16เนี่ย นะครับ ท่านให้เป็นนิมนต์หลวงปู่ศรีนะครับแต่ตอนหลังหลวงปู่ศรีในพิธีใหญ่ไม่ได้มานะครับ ให้หลวงพ่อสมบูรณ์มานะครับหลวงพ่อสมบูรณ์วัดถ้ำเขาคุณนาคมาแต่ว่า เวลามันพิธีพิธีเสกตอนเย็นนะครับไปแล้วเนี่ยเวลา บางคนเขาก็เห็นนะครับอาสนะที่วางไว้ให้หลวงปู่ศรีนั่งนะครับปรากฏว่าหลวงปู่ศรีเป็นเห็นเป็นรูปหลวงปู่ศรีนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นพระผงเนี่ยนะครับก็จะเอาผงมาให้เสกกันก่อนนะที่กุฏิหลวงปู่ศรีนะครับก่อนที่จะมาขึ้นรูปนะครับก่อนที่มาปั๊มเป็นพระ นะครับผม ก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกไปนะครับโดย เวลาออกมาก็เกิดเรื่องมหัศจรรย์ นะครับ มหัศจรรย์ที่หลวงพ่อรวยท่านก็บอกหลวงพ่อกวยท่านก็บอกนะครับ เอาเขาไปทดลองยิงก่อนนะครับพอทดลองยิงเสร็จก็ ไม่ออก นะครับ หลังจากนั้นหลวงพ่อกวยก็มาบอกนะครับ มีปาฏิหาริย์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเช่น นะครับหลวงพ่อกวยท่านก็บอกว่า นะครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อนอก็เป็นนะครับมีคุณวิเศษด้านมหาอุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหลวงพ่อพิงก็เป็นเรื่องของ แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดกำบังภัยอย่างดียิ่งนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สอบหากันยิ่งอย่างยิ่งนะครับผม นะครับผมให้ดูด้านหลัง นะครับก็ด้านหลังก็ ปั๊มนะครับความว่า วัดรัตนชัยนะครับ นะ รอยปั๊ม คมลึกนะครับไม่ได้ถอดพิมพ์มาแน่นอน นะครับ ให้ดูขอบ พระขุนแผนพิมพ์ห้าเหรียญนี่หากันเยอะนะครับผมเป็นที่นิยม นะครับถ้าเป็นห้าเหรียญนี่นิยม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ